สวัสดีครับผม มาอ่ามาเบิ่ง งวดสิฮอดนี้กันต่อนะครับเนาะอัน งวดที่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อเพราะว่า อันคือเลขบ่เข้าเลยเนาะครับเนาะอันนี้ผมสินำมา สูตรเก่ามาเฮ็ดใหม่นะครับ สูตรเก่ามาเฮ็ดใหม่แต่ว่า ผมอ่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อสูตรเพราะว่า ผมสิ ลงเลขเทื่อเดียวเลยนะครับ นะครับก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะ อันคือสูตรเก่าแต่ว่าผมมาเฮ็ดใหม่นะครับก็ ผมได้เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันงวดสิฮอดนี้นะครับเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับเก้าสามนะครับศูนย์สามแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับอ่างวด วันที่สิบหกเนี่ยนะครับเนาะที่ฮอดเนี่ยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้คืออัน หลักวิ่งนะครับ คือผมว่า น่าสิมานะครับ หลักสามนะครับงวดที่ฮอดเนี่ยนะครับ ผม คือผมจะลงอัน ให้แน่ๆนะครับ สองหางนะครับ ว่าผมมักอยู่นะครับ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับอ่างวดที่แล้วมานะครับอัน มันคือบ่เขานะครับสี่เจ็ดแปดนะครับเฮ็ดใดสี่เจ็ดอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับ แล้วก็มาอันรุ่นต่องวดนี้กันต่อนะครับเนาะ ก็ได้ลงอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้วครับ ลงให้เบิ่งกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่สิบหกนี้นะครับผม นะครับ ก็ รออารับชมรอลุ้นกันนะครับงวดวันที่สิบหกนี้นะครับเนาะ ครับผมแล้วก็ขอให้พี่น้องรวยๆมันๆกัน งวด ที่ฮอดนี้นะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับผม